Namrin Channel สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นผักชีลาวฝรั่งนะคะ เป็นผักชีลาวฝรั่งสายพันธุ์ยุโรปค่ะทุกคน วันนี้แม่นางมาชวนทุกคนปลูกผักชีลาวฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เห็นต้นเขียวๆสวยๆอวบๆใหญ่ๆนี่เลยค่ะ ต้นนี้จะสูงมากเลยนะคะ ทุกคนมันจะสูงกว่าผักชีลาวที่แม่นางเคยปลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นสูงได้เมตรกว่าๆเลยนะคะ ดูสิคะกำลังแตกยอดออกมาเขียวสวยเลยค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลยค่ะ แม่นางเพียงแค่หักเอาตรงส่วนกิ่งของเขาค่ะ แล้วก็เอาไปปักชำก็ติดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ติดแล้วก็แตกยอดออกมาเนี่ยเรายิ่งเด็ดยอดก็ยิ่งแตกออกมาดีมากเลยนะคะ นี่ดูรากเต็มเลยนะคะ เด็ดอย่างนี้ออกไปชำหรือว่าออกไปปลูกก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายติดง่ายนะคะ ผักชีลาวฝรั่งนี่จะชอบดินร่วนซุยนะคะ ชอบดินที่มีความชื้น เนี่ยค่ะ ไม่ต้องถึงกระแฉะนะคะ แค่พอชื้นๆเขาก็แตกยอดออกมาให้เราได้เด็ดกินนะคะ รสชาติก็จะออกจะ เฟื่อนๆนิดนึงนะคะ แต่กลิ่นนี้จะหอมเหมือนกลิ่นผักชีเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนปลูกผักชีเอาไว้กินกันนะคะและเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เจ้าผักชีเนี่ยค่ะ มันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรายังไงบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้คนก็นิยมปลูกกันแพร่หลายมากเลยค่ะ มีส่วนช่วยให้เจริญอาหารนะคะ ช่วยเรียกน้ำย่อยได้ดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่หลับยากนะคะ ผักชีลาวช่วยท่านได้นะคะ เพียงแค่ใช้เมล็ดของผักชีลาวประมาณ1ช้อนชาค่ะ เอามาผสมกับน้ำร้อน1ถ้วยนะคะดื่มก่อนนอนประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะช่วยให้หลับสบายเลยนะคะ อีกอย่างนะคะ ในผักชีลาวฝรั่งก็ยังสามารถลดกรดในกระเพาะอาหารได้อีกด้วยค่ะ มารดาที่กำลังให้นมบุตร ก็สามารถที่จะบำรุงน้ำนมให้กับมารดาได้นะคะ สำหรับคุณสุภาพสตรีก็สามารถช่วยให้ประจำเดือนมาอย่างปกติเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในผักชีลาวฝรั่งก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่มากนะคะ ช่วยในการชะลอวัย แล้วก็ยังช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้อีกด้วยค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับตาต่างๆ เพราะว่ามีวิตามิน A สูงนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันของเราให้แข็งแรงค่ะ เพราะในผักชีลาวฝรั่งนั้นมีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงในส่วนของกระดูกนะคะ แล้วก็ยังเป็นยาบำรุงกำลังได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของผลแก่นะคะ เราเอามาใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้ ใบของผักชีลาวฝรั่งนอกจากจะประกอบอาหารให้กลิ่นที่หอมแล้วนะคะ ก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเราได้อีกด้วยค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง และยังมีฤทธิ์ยับยั้งนะคะ ช่วยชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งอีกนะคะ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน เพราะว่าในผักชีลาวฝรั่งนั้นมีเบต้าแคโรทีนที่สูงนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยบำรุงปอดได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อีกอย่างก็ยังช่วยขับเหงื่อได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของผักชีลาวฝรั่งทั้งต้นเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นการหายใจสำหรับผู้ที่เป็นหอบหืดก็ยังแก้หอบหืดได้อีกด้วยค่ะ ช่วยแก้อาการไอได้นะคะ แล้วก็ยังแก้อาการสะอึกได้อีกด้วยค่ะ ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเป็นลมได้ค่ะ ในส่วนของผลผักชีลาวฝรั่งนะคะ ช่วยส่งเสริมการทำงานของกระเพาะอาหารได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ช่วยแก้อาการปวดท้อง โดยการใช้ผลแห้งนำมาบดให้เป็นผงแล้วชงกับน้ำดื่มนะคะ วันละ4แก้วนะคะ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ โดยการใช้ผลแห้งเอามาบดให้เป็นผงชงชาดื่มนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของผักชีลาวฝรั่งนะคะ ผักชีธรรมดาของเราก็มีสรรพคุณอย่างเช่นเดียวกันนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แก้อาการอึดอัดแน่นท้อง โดยการใช้ต้นสดประมาณ 50 กรัมค่ะ เอามาเคี่ยวกับน้ำจนข้นแล้วก็รับประทานนะคะ แก้อาการปัสสาวะขัดได้อีกด้วยค่ะ โดยการใช้ใบสดนะคะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ เอามาต้มน้ำดื่มเป็นชานะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณดีๆของผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมหามาปลูกติดบ้านไว้นะคะ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายค่ะ จะได้มีสมุนไพรไว้กินใกล้ตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามควรที่จะรับประทานผักชีลาวฝรั่งในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะ ไม่ควรที่จะกินมากเกินไปเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของท่านได้ค่ะ ท่านที่แพ้สมุนไพรหรือว่าผักชนิดนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ควรจะศึกษารายละเอียดให้ดีๆ หากท่านต้องการที่จะรับประทานผักชีลาวฝรั่งนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ